สวัสดีค่ะทุกคน ชิชานะคะ คลิปนี้นะคะ ชิชาจะมาพูดถึงลิปแคร์ลิปมันลิปบาล์มที่ใช้อยู่นะคะ ถ้าริมฝีปากของเราไม่ได้แบบว่าบำรุงหรือทาลิปแคร์ลิปมันอย่างเงี้ย มันจะเกิดอาการแตกแห้งเจ็บ ใครที่เคยปากลอกปากเจ็บอะคือแบบเวลาเรายิ้มทีหรือพูดทีมันจะมันจะเจ็บริมฝีปากมาก มันจะแบบว่าเอ้ยมันบางทีมันจะมีเหมือนเลือดออกด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็เลยคิดว่าเป็น item ที่หลายๆคนอะควรจะมีติดกระเป๋าติดบ้านไว้นะ ตัวแรกที่ใช้นะคะตัวนี้เลย Celranico นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็น Sleeping Mask ของเกาหลี เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง Made in Korea แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีความหนืด เดี๋ยวให้ดูนะ ความหนืดหนืดของลิปอะคือมันแบบ มันเยิ้มมากอะแต่ว่าทาแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเออ มันมาร์กมันมาร์กริมฝีปากนะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆสตรอเบอรี่เลยอะอันนี้ชอบนะ ตัวนี้ใช้ดีนะ แล้วก็ทำให้ปากของเราชุ่มชื้น แต่ว่ามันออกแนวแบบเยิ้มๆอะมันๆเกาะปากหน่อยนึง LipIce Magic Color นะคะ อันนี้เป็นสีส้มพีช สวย สีสวยมาก ตัวนี้ใช้ดีมาก คือใช้ชอบแล้วก็มีติดกระเป๋าไว้เลย รอดค่ะ ไปไหนถ้าเกิดเราแบบเราอยากเติมปากระหว่างวัน แล้วก็อยากให้สีมันมีความธรรมชาติ แบบว่าสีปากออกส้มพีชคือสวยอะ่ะ อันนี้แนะนำเลยนะ แล้วมันก็ให้ความชุ่มชื้นดีด้วย ไม่รู้สึกเหนอะมันปากอะไรเลย feel ของสีที่เขาออกจะเป็นออกแนวแบบสีแบบเกาหลีเกาหลีอะเหมือนนางเอกเกาหลีธรรมชาติอย่างเงี้ยเป็นสีปากที่แบบเอ้ยสวย ถ้าเกิดไปไหนแล้วแบบรู้สึกปากซีดอะจะเติมตัวนี้ทุกครั้งเพราะมันบำรุงริมฝีปากด้วยแล้วมันก็ไม่เชิงแบบเป็นลิปสติกจ๋าๆเลย มันจะออกแนวแบบเป็นลิปแคร์ด้วยแล้วก็ออกสีด้วยนะคะ จะออกสีส้มพีชสวยมากอันนี้ มันทาให้ดูเลยอะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยเห็นปะทุกคน เออ สีมันสวยชอบหลงรักมากตั้งแต่ลองใช้นะคะ ตัวนี้ก็ให้ผ่านเหมือนกัน มาถึงอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลย Carmex ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นลิปบาล์มเนี่ยแหละ ลิปบาล์มแบบนี้ แต่ว่าเอ้ยไม่ค่อยพกไปไหน เพราะว่ามันต้องใช้นิ้วปาด ไอการที่ใช้นิ้วปาดอะชิชาจะไม่ค่อยชอบ เพราะถ้าไม่ได้ใช้หลังอาบน้ำจริงๆอะเสี่ยงต่อการแบบเชื้อโรคอะไรเงี้ย เพราะเราไม่รู้มือเราสะอาดไหมไง ถ้าเกิดจะทาทีก็ต้องไปหาห้องน้ำล้างมือทีมันก็ยุ่งยากใช่ไหมตัวนี้จริงๆก็จะใช้เป็นแบบว่าหน้ากระจกไว้ก่อนทาลิปสติกหรือว่าทาก่อนนอนนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้นิ้วใช่ไหมคือมือของเราต้องสะอาดจริงๆ ก็จะทาเป็นหลังอาบน้ำประมาณนี้ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบ อธิบายไม่ถูกอะกลิ่นเหมือนลูกอมอ๋อเนี่ยเพราะเขาเป็นแบบว่า sugar ตัวนี้เขาดีนะทุกคน เพราะว่าเขาช่วยปกป้องแดดด้วย ไม่มีสีไม่มีอะไรเลยนะ เป็นมันๆเฉยๆ กลิ่นหอมหอมเหมือนน้ำตาลลูกอมเลย ความชุ่มชื้นอะที่ชาคิดว่ามันก็ในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้ชุ่มชื้นมากๆ แบบรู้สึกว้าวชอบอย่างเงี้ยก็ปกป้องได้ดี แล้วก็ตอนทาจะรู้สึกว่ามันเย็นๆ มันเย็นๆที่ริมฝีปากด้วยนะคะ ตัวถัดมาที่จะพูดถึง Nivea Pink Guava Shine ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ อันนี้เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน คือด้วยความที่โอเคอยากลอง จะเป็นแท่งสีแบบนี้ กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหอมหอมอ่ะ กลิ่นหอมไอตัวที่เขาเป็นสูตรรุ่นของเขาอ่ะ แล้วก็สีจะเป็นสีชมพู ชมพูอ่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ จะเป็นสีชมพู เนี่ย ประมาณเนี้ยชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ มันบำรุงความชุ่มชื้นได้แบบโอเคเลย แต่ว่าถามว่าติดทนไหมมันก็ไม่ได้ติดทนแบบตลอดอะตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าต้องคอยหยิบมาเติมเรื่อยๆ เหมือนสักพักนึงมันก็จะเหมือนแบบเฮ้ยลิปมันหลุดหรือมันหายไปไม่รู้ก็ต้องเติมนะคะ เพราะว่าสีมันอมสีชมพูนิดนึงจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันสีชัดๆกว่านี้ก็ต้องปัดปาดย้ำๆหน่อย สีมันก็ไม่ได้แบบฉูดฉาดออกมาเป็นชมพูจ๋าๆเลย มันก็มีความแบบเอ้ยชมพูสุขภาพดีวันนี้ก็ชอบนะ ก็ให้ผ่านเหมือนกันค่ะสำหรับอันนี้นะ แต่ว่าเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยบางๆหน่อยยังไม่ยังไม่แบบชุ่มฉ่ำมาก ถ้าปากแตกแล้วแบบปากแห้งปากแตกตัวนี้ช่วยได้ไหมใช่ก็มันช่วยได้นะคะสำหรับนีเวียนี่เลย Pink Guava Shine นะคะ ตัวนี้ซื้อมาแล้วเอาจริงๆ ปาดแค่ครั้งเดียวเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบ มันอาจจะดีสำหรับคนที่คนอื่นใช้ในระดับหนึ่งนะ แต่สำหรับตัวชิชาแล้วชิชารู้สึกว่ามันมันยังไม่โดนมันยังไม่ใช่สไตล์ที่ชิชาชอบอะจะเป็นนี่เลยค่ะของ ka magic lip นะคะ เป็นลิปเปลี่ยนสี จะเปลี่ยนสีแต่ว่าต้องมือกดนิดนึงไม่ปิด จะเป็นลิปแบบทาแล้วรู้สึกว่ามัน มัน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 ที่ปากเฉยๆ แล้วก็มีสีออกมา แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบชุ่มชื้นมาก แล้วก็สีที่ได้มันจะเป็นสีชมพูเข้มๆแบบมันเปลี่ยนสีอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่โดนเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนทาครั้งเดียวแล้วก็วางแหมะไม่ได้ใช้อีกเลยนะคะสำหรับตัวนี้เลยเพราะมันยังใหม่อยู่เลยเนี่ยชิชาปาดไปประมาณแบบครั้งแรกสองครั้งแรกนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าแบบสไตล์มันไม่ใช่อะรู้สึกว่ามันยังไม่โดนโดนแบบที่เราชอบอะค่ะ ก็เลยแบบเอาไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะยกให้แบบให้ให้น้องให้เพื่อนไปอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า เผื่อเพื่อนจะชอบใครชอบก็เดี๋ยวจะยกให้ เอาจริงๆมันก็ดีอะใครที่ชอบแต่ดูรีวิวคนอื่นๆ บางคนเขาก็ชอบใช่ไหมแต่สำหรับชิชาจะว่ามันยังไม่โดนเท่าไหร่สำหรับ ka Magic ตัวนี้นะคะลิป Nivea Original Care นะคะ อันเนี้ยอยู่ทุกสถานการณ์ ไม่ออกสีไม่มีกลิ่น ไม่มีใด ๆ เลย จะเป็นเนื้อสีขาวแบบเนี้ย แล้วก็คือแบบเฮ้ยมันบำรุงดีมาก ปากเจ็บปากแตกชิชาใช้ตัวเนี้ยหาย แล้วก็คือปากชุ่มชื้น Nivea Original ตัวนี้คือดีมาก ด้วยความชุ่มชื้นคือแบบเอ้ยนางเลิศอยู่นางได้อยู่ อันนี้คือชอบมากใครที่นอนห้องแอร์แล้วก็ไม่ต้องการลิปที่มันออกสีแต่ว่าบำรุงเน้นๆเลยอ่ะ อันเนี้ยให้ไปหาตามหรือว่ามีติดหน้ากระจกเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ปากแตกหรือแบบอากาศหนาวมากๆ เจ็บปากมากอ่ะดิฉันว่าตัวเนี้ยช่วยได้แล้วมันคือปกป้องดีมากมันมีความชุ่มชื้นอ่ะ ชุ่มชื้นดีมากเลย แต่ว่าบางทีอยู่ในอากาศร้อนๆมันอาจจะมีความละลายนิดนึงนะก็ต้องแบบให้มันอยู่ในอากาศเย็นๆหน่อยนึง แต่เรื่องความชุ่มชื้นหรือว่าปากที่มันแห้งอ่ะหายดีอ่ะตัวนี้ได้อยู่ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิวลิปแคร์ลิปมันลิปบาล์มทั้งหลายที่ชิชามีแล้วก็ใช้อยู่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะมันเริ่มเย็นๆแล้วมีลมเย็นๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาลิปที่มาบำรุงริมฝีปากของเรานะนอกจากผิวที่เราดูแลแล้วเนี่ยริมฝีปากก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะปากของเรามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนอะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย